เป็น sector healthcare นะครับ เป็น overweight นะครับสำหรับ healthcare cover เพิ่ม 3 ตัวนะครับ ก็คือราม พระราม 9 แล้วก็ EKH นะครับ sector โดยรวมเนี่ยเรามองว่าตัวโครงสร้างพื้นฐานของ sector เนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ภาพรวมของกำไรในระยะยาวเนี่ยมันดูค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงนะครับ แล้วก็มีการขยายตัวของโรงพยาบาลรับผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยเริ่มขยายไปสู่จังหวัดที่เป็นท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วย ก็มาเข้าสู่ paper เรานะครับ วันนี้ก็ paper ใหญ่ที่ออกมาก็จะเป็น Sector Healthcare นะครับ อันนี้ก็จะเป็น analyst น้องใหม่เรา น้องฟ้านะครับ พิมพ์ชาไหลก็เป็นมา cover ตัว Sector Healthcare เต็มตัวนะครับ นี่ก็เลยมีการปรับมุมมองแล้วเขียน paper sector ออกมา paper จะค่อนข้างยาวนะครับ ผมขอสรุปเป็นแบบสั้นๆ แล้วก็ยังไงก็ฝากรบกวนนักลงทุนเนี่ยไปอ่าน paper ในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ <coughs> ปรับมุมมอง sector เนี่ยตอนนี้ก็เป็น overweight นะครับสำหรับ healthcare แล้วก็มี cover เพิ่ม 3 ตัวนะครับ ก็คือ ราม นะครับ พระราม 9 แล้วก็ EKH นะครับ 3 ตัวนี้ก็ บวกเพิ่มเข้ามาในพอร์ตนะครับทำให้จากเดิมมี 4 ตัวก็รวมเป็น 7 นะครับตอนนี้ ถ้าพูดถึง sector โดยรวมเนี่ยเรามองว่าตัวโครงสร้างพื้นฐานของ sector เนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ตรงการขยายของโรงพยาบาลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ภาพรวมของกำไรในระยะยาวเนี่ยมันดูค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงนะครับ ก็ทำให้เรามองว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะกำไรบวกประมาณ 11% CAGR สำหรับ 3 ปีสำหรับ 4 ปีข้างหน้านะครับนี่ก็ไปถึงปี 26 เลยก็เป็นการเติบโตที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับ แล้วก็มีการขยายตัวของโรงพยาบาลที่เรียกว่า รองรับผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยเริ่มขยายไปสู่จังหวัดที่เป็นท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้ก็ทำให้ภาพรวมของโรงพยาบาลที่ เป็นแบบรองรับต่างชาติเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็เป็นระยะยาวที่ค่อนข้างจะดูดี แล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลที่รับประกันสังคมเนี่ยก็มีการขยายตัวไปในสู่ใกล้ๆที่อยู่ที่นิคมมากขึ้น เพื่อรองรับตัว EEC ด้วย อันนี้ก็เป็นภาพโดยภาพรวมที่ทำให้เรามองว่าตัว sector เนี่ยมันดูค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็เติบโตไปได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเราปรับตัว BH เนี่ยมาเป็นซื้อนะครับ ก็จากก่อนนี้ก็เป็นถือนะครับ พอน้องเขามา cover ก็เข้ามา เรียกว่ามา revise มาดูแรงต่าง ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ตัวที่เราแนะนำซื้อของ sector เนี่ยจาก 7 ตัวก็จะมีอยู่ 4 ตัวที่แนะนำซื้อนะครับ ก็เป็น BDMS BH PR9 แล้วก็ EKH นะครับ <coughs> ถ้าพูดถึงตัว BH เนี่ยก็ ตอนนี้เรามองว่าการขยายในพื้นที่ในกทมของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็จะเริ่มมีการขยายไปต่างจังหวัดด้วย ตัวเตียงเนี่ยก็เชื่อว่าในช่วงประมาณสัก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเติบโตไปถึง 52% นะครับบวกจากปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นการขยายที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสัดส่วนผู้ป่วยต่างชาติของเขาเนี่ยก็เป็น 67% ซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีสัดส่วนผู้ป่วยต่างชาติที่สูงที่สุด แล้วก็รองรับตัว medical hub ด้วย รวมถึงการขยายไปที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตเนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ ซึ่งเขาพอเขาขยายไปภูเก็ตเนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถที่จะมี การรองรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ป่วยต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูงด้วย ก็ทำให้เรื่องของกำไรในอนาคตเนี่ยมันดูน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็การขยายในช่วง 2-3 ปีเนี่ยเป็นการขยายที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยแน่นอนก็ต้องยอมรับว่ามีการกระทบในเรื่องของกำไรของบริษัทบ้าง ค่าใช้จ่ายพวก expansion เนี่ยมันจะเข้ามานะครับ แล้วก็ depre ต่างๆ มันจะเริ่มเข้ามาในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะรวมพวกนั้นแล้วเนี่ยมันก็โตประมาณ 6%ต่อปี ซึ่งเรามองในเชิงบวกว่าถึงแม้ขยายก็ยังเป็นการเติบโตได้ดีนะครับ ก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยตอนนี้เราก็เลยแนะนำเป็นซื้อ target price ใหม่จะอยู่ที่ 285 นะครับตัว BH นะครับ ส่วน paper อีกอันก็จะเป็น SCGP นะครับ อันนี้เราก็ออกเป็น preview ของไตรมาส 4 ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 1.4 พันล้านนะครับ ก็ถือว่าเติบโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ดังนั้นไตรมาส 4 เนี่ยมันจะเป็น trigger point ละว่าถ้าสมมุติว่ามันเติบโตได้ขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้ภาพรวมของบริษัทเราเชื่อว่าจะเติบโตต่อเนื่องไปในปี 2024 ด้วยนะครับนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ไปเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยน่าจะเริ่ม pick up ตรงนี้นะครับว่าsentiment ทุกอย่างมันดูเป็นเชิงบวกแล้วนะครับ ยอดขายที่อินโดเพิ่มขึ้น เวียดนามก็เพิ่มขึ้น ทุกอย่างมันดูดีขึ้นหมดนะครับ แล้วก็ราคาขายก็ขยับขึ้น อันนี้ทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มเห็นผลชัดเจนมากขึ้นในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องความกังวลเรื่องต้นทุนของทะเลแดงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีบ้าง แต่ว่าเราก็ ทางบริษัทเองก็มีการหาวัตถุดิบในประเทศเพื่อทดแทนตรงนี้ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของพลังงานหลายคนก็กังวลเรื่องของต้นทุนพลังงานที่อาจจะเพิ่มขึ้นในปีนี้เนี่ยบริษัทก็มีการล็อกราคาของถ่านหินไว้แล้ว แล้วก็เรามีมุมมองด้วยซ้ำว่าปีนี้ถ่านหินน่าจะราคาลดลงจากปีที่ผ่านมานั้นพลังงานก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่กังวลนะครับนั้นปี 2024 เนี่ยก็เชื่อว่า SCGP เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเห็นผลงานในเรื่องของกำไรที่ ดีขึ้นค่อนข้างชัดนะครับ ก็เลยยังแนะนำซื้อนะครับและ target price อยู่ที่ 45 บาทนะครับตัวนี้ อีกตัวก็เป็น HANA นะครับ อัปเดตกันก็คือไตรมาส 4 เนี่ยคาดว่าจะได้กำไรประมาณ 629 ล้านบาท อันนี้ก็บวก year on year แต่ว่าจะลดลง 7% Q on Q นะครับ เพราะว่าการยอดขายเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์นิดนึงจากที่มีการประท้วงในสหรัฐและทำให้การสั่งซื้อในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับรถยนต์ของ HANA เนี่ย ลดลงไปนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ย <coughs> ยังมีเรื่องของตัว IC นะครับ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักของเขาเนี่ย การผลิตอาจจะดูยังไม่ค่อยดีในช่วงนี้เท่าไหร่ ก็ทำให้ภาพรวมของ Margin เนี่ยปรับลดลงนะครับ ก็ทำให้กำไรเนี่ยมันเลยลดลงมาใน Q on Q อันเนี้ยสำหรับตัว HANA เนี่ยก็ยังต้องบอกว่าต้องรอเรื่องของ PMS นะครับ ว่าถ้า PMS มัน pick up กลับขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ HANA ภาพรวมน่าจะดูดีขึ้นในช่วงอนาคตจากนี้ไป แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ PMS ก็ยอดขายดูดีขึ้น Q on Q นะครับ ก็มีการติดตั้งเครื่องจักรเพิ่ม แล้วก็น่าจะทำให้ภาพรวมเนี่ยมันดูดีขึ้นไปด้วยในช่วงปี 2 ปีข้างหน้านะครับ ก็อย่างนี้เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับ ตัวนี้ HANA ก็ยังเป็น top pick ของ Electronic Sector อยู่ ก็ยังแนะนำ target price อยู่ที่ 59 บาทนะครับสำหรับตัว HANA นะครับ